สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องหวาวานะคะ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หวาด้วยนะคะ ก็ยังอยู่ในคดีของน้องผลไม้นะคะ สืบเนื่องมาจากว่ามีเหตุการณ์วุ่นวายที่หน้าศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ ก็จากวันนี้ในกรณีที่มียูทูบเบอร์สามท่านนะคะ ได้เดินทางไปที่หน้าศาลจังหวัดมุกดาหารใช่ไหมคะ เพื่อติดตามคดีของน้องผลไม้และติดตามคดีเกี่ยวกับเรื่องเงิน หนึ่งแสนบาท ซึ่ง ก็จะไปสอบถามทางด้านของทีมทนายของจำเลยว่าได้มีการเรียกจริงหรือไม่ และในกรณีที่มีรถของจำเลยแต่ไม่ทราบว่าเป็นตัวจำเลยเองหรือว่าใครนะคะ เป็นคนขับอันนี้เราก็ไม่ทราบได้นะคะ ได้ขับมาที่หน้าศาลแล้วก็ได้มีการเกิดการเฉี่ยวชนขึ้นในขณะที่มีการไลฟ์สด ตอนที่ทนายของทีมจำเลยเองได้มีการแถลงอยู่ตรงบริเวณหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ ตามคลิปที่เราได้เห็นที่เผยแพร่ออกมาในโลกโซเชียลที่เราได้เห็นกันนะคะ จนทำให้มีการร้องเรียนเกิดขึ้นและมีการพิจารณาและมีคำสั่งออกมา เพราะเหมือนว่าจะเกิดความวุ่นวายตรงบริเวณหน้าสถานที่ราชการและหน้าศาลมุกดาหารนะคะ เหตุสืบเนื่องก็มาจากการแถลงข่าวของทีมทนายของจำเลยนั่นเอง ล่าสุดได้มีคำสั่งจากศาลมุกดาหารออกมาในวันนี้ ซึ่งทางศาลจังหวัดมุกดาหารได้มีคำสั่งออกมาว่าห้ามยูทูบเบอร์ทั้งสองฝ่ายที่คอยไลฟ์สดรายงานสถานการณ์และให้กำลังใจนะคะ ในส่วนของตรงนี้ทางศาลท่านได้ออกมาบอกว่า ห้ามและห้ามไม่ให้มาไลฟ์สดวิจารณ์ วิพากษ์วิจารณ์ในคดีของน้องชมพู่หรือน้องผลไม้นะคะ ตรงบริเวณหน้าศาลและภายในศาลโดยรอบๆเด็ดขาด ในวันที่มีการสืบพยานห้ามทั้งสองฝ่ายมาไลฟ์สดเลย ซึ่งตรงนี้เองทางด้านจำเลยก็ ก่อนหน้านั้นก็ใช้บริเวณพื้นที่ตรงหน้าศาลเป็นการแถลงข่าวหลังจากที่มีการจบ จากการสืบพยานนะคะ หลังจากนี้ทางตัวทนายฝ่ายจำเลยและตัวจำเลยเองก็คงจะต้องจัดแจงหาสถานที่ใหม่ในการไลฟ์สดของทางด้านทีมทนาย ส่วนความคืบหน้าเราต้องมารอฟังจากทางจำเลยและ ทนายอีกครั้งว่าจะจัดการไลฟ์สดแถลงการตรงไหนนะคะ แล้วก็วันนี้ในคำสั่งของศาลท่านได้ออกมาเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ว่ามีอธิบดี มีท่านอธิบดีผู้พิพากษาได้เดินทางมาที่ศาลจังหวัดมุกดาหารใช่ไหมคะ ในกรณีนี้ก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรพิเศษนะคะ ซึ่งตัวท่านเองก็ได้เดินทางมา ให้กำลังใจแล้วก็ เป็นขวัญกำลังใจต่อผู้พิพากษาและเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่ในเขตภาคสี่ ท่านมาตรวจเยี่ยมแล้วก็ ให้กำลังใจมามอบนโยบายปรับปรุงในการพัฒนาในการบริการของศาลเพื่อประโยชน์ของประชาชนนะคะ ซึ่งตรงนี้เองก็ต้องขอบคุณทางด้านแหล่งข่าวและแหล่งที่มาจากคลิปของป้าบุหลันด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆสำหรับคลิปนี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอยติดตามรับชมรับฟังนะคะ บ๊ายบายค่ะ